ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ก็ เป็นวันดีๆนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการขอใบ อนุญาต ใบปสามนะครับ ที่จะ ไปซื้ออาวุธปืนครับผม เห็นเพื่อนๆสอบถามกันมา ในคอมเมนต์เยอะอยู่นะครับ ว่าเราขอยังไงยุ่งยากไหมครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ จะอธิบายนะครับ ในส่วนที่ ผมได้ดำเนินการแล้วก็ได้ใบปสามมาจนกระทั่งที่ไปซื้อ อาวุธที่เราชื่นชอบนะครับ ที่มาไว้สำหรับ เฝ้าบ้านเฝ้าทรัพย์สินนะครับ อืมโอเค ตอนนี้คือผมจะมาพูดถึง เรื่องการขอใบอนุญาตปสามครับ ฉบับประชาชนนะครับ ผมก็เป็น ไม่ใช่ข้าราชการนะครับ เป็นประชาชนทั่วไปครับผม ก็เป็นมีเงินเดือนประจำนะครับ ขอทำงานเป็น พนักงาน รับจ้างทั่วไปเหมือนเขานะครับ อ่า โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรา มาเริ่มเลยนะครับ ว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ เอาแบบที่ผมเจอมานะครับ โอเคครับ ก็ การที่เราจะขอใบปสามเนี่ยนะครับ ซึ่งเพื่อเราจะไปซื้อปืนให้มันถูกต้องตามกฎหมายครับผม แล้วก็เพื่อความอุ่นใจนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องพกปืนเถื่อนอีกต่อไปครับ ก็เราก็ต้องไปหนึ่งเลยนะฮะ เราต้องไปที่ อำเภอนะครับ ที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของอำเภอนั้นๆครับ ไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับ อ่า คุณสมบัติก็ นี่ฮะหนึ่งก็คือหลักๆเลยคือ ชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่าหกเดือน แล้วก็เป็นคนที่ บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ โอเค เราก็จะไม่พูดถึงตอนนั้นก็ก็จะยาวไปนะฮะ ก็เราก็ไปที่อำเภอ ผมก็จะเคล็ดลับของผมคือ ผมจะเตรียมเอกสาร ทุกอย่างเลยนะครับ เอกสารทุกอย่างคือหมายถึงว่าหนังสือรับรองเงินเดือน โฉนดที่ดินทะเบียนบ้านบัตรประชาชน เนี่ยทรัพย์สินที่เรามีทั้งหมดนะฮะคือถ่ายเอกสารไปหมดเลยครับ แล้วก็ตัวจริงก็ที่จะต้องใช้ก็คือทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเนี่ยตัวจริงที่เราต้องใช้นอกนั้นก็ถ่ายเอกสารได้หมดเลยครับพวกโฉนด ที่ดินมีมีเท่าไหร่เอาไปให้หมดเลยครับ เพราะว่า ตอนแรก เราเอาไปให้ทางปลัดปลัดอำเภอเขาเขาเขาดูก่อนนะปลัดอำเภอนี่ก็เปรียบเสมือนเลขาของนายอำเภอนะครับของนายที่จะต้องเซ็น อนุญาตฮะให้เรา ได้ใบปสามเพื่อที่จะไปซื้อนะฮะโอเคเรา พยายามรวบรวมให้ได้เยอะที่สุดนะครับ คือ บางคนก็คือต้องไปวิ่งขอเอาใบรับรอง ความประพฤติของจากผู้ใหญ่บ้านจากอะไรก็ยังไม่ต้องเอาไปครับ อ่า คือหอบเอกสารที่เรามีเนี่ยฮะคือทรัพย์สินเพราะว่าเราใช้ทางผมจะพูดถึงในการใช้ที่ ซื้ออาวุธปืนมาเพื่อที่จะปกป้องทรัพย์สินนะครับไม่ได้เพื่อการกีฬาอะไรเงี้ย ก็เนี่ยฮะเอา ไปให้ได้เยอะที่สุดครับพวก statement พวกอะไรการเงินพวกโฉนดที่ดินพวกรถ พวกทรัพย์สินที่เรามีทั้งหมดครับเอาไปให้นายอำเภอเขาดูก่อนเออนายเออโทษทีครับให้ปลัดให้ปลัดนะครับ เราหอบเอกสารไปเลยครับ เยอะที่สุดแล้วก็ไปยื่นให้ให้ให้ ให้นายเอ่อปลัด เขาดูก่อนเลยนะครับว่าเออพี่ก็มันจะมีจะมี คนคนหนึ่งฮะที่ว่าเขาดูแลเรื่องพวก ประประประเภทนี้อยู่ครับผมเราก็แค่เข้าไปแล้วก็ถามเขาว่าเฮ้ยผมมาขอ อนุญาตซื้อใบเออเอาอนุญาต ขออนุญาต ผมมาขอใบปสาม เพื่อที่จะซื้อ อาวุธปืนเนี่ยต้องติดต่อใครเขาก็จะบอกเองครับแล้วเราก็โอเคถ้าเจอเขาแล้วก็ ไปแบบ อ่าโอเคครับมีนิดนึงนะฮะ เราเข้าไปเนี่ยเราต้องแต่งตัวแบบ สุภาพนะสุภาพให้สุภาพที่สุดนะครับให้เขาดูว่าเออเฮ้ยน่าเชื่อถือครับ โอเครถมา เอาน่าเชื่อถือที่สุดนะครับเพราะว่าเขาจะดูตั้งแต่เราเข้าไปเลยนะครับว่าเฮ้ย คือ ถ้าเราแต่งตัวไม่สุภาพเนี่ยก็ดูเหมือนแบบมันมันเราจะไปซื้อปืนมีทะเบียนนะมันก็ดูแบบเถื่อนๆไปอะฮะ เราต้องแต่งตัวให้ดูดีที่สุดฮะไม่ต้องถึงก็ใส่สูทแล้วก็ก็คือเสื้อคอปกก็รองเท้าหุ้มส้นผ้าใบอะไรเงี้ยกางเกงยีนกางเกงขายาวอย่างนี้ก็ได้ครับ ให้ดูสะอาดสะอ้านก็เราก็ไปตัดผมตัดเผ้าให้เรียบร้อยครับ ให้มันดูน่าเชื่อถือว่าเออเรามี เรามีวุฒิภาวะในการ ใช้พวกนี้นะฮะคือเราไม่ไม่ไม่เอาไปใช้ที่สิ่งที่ผิดกฎหมายแน่นอนครับอ่าโอเคครับเรามาพูดต่อเรื่องการขอใบนะครับ คือพอเจอปลัดแล้วนะครับก็ คือผมว่าเราก็บอกว่าเรา มาขออนุญาตครับ ซื้อ มาขออนุญาตใบปสามเพื่อซื้ออาวุธปืนครับเขาก็จะถามเองครับว่า เขาก็ จะถามเองว่าเฮ้ยเราเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าผมไปเอามาปกป้องทรัพย์สินครับเราก็ระบุไปครับว่า เราจะเอาไป เราจะใช้ เราจะเอาไปซื้ออาวุธปืนชนิดไหนครับเราก็บอกเขาไปคร่าวๆครับผม แล้วก็นายเขาก็เขาก็ยื่นเอกสารให้เขาเลยครับว่าเรามีทรัพย์สินแค่นี้ ยื่นไปก่อนเลยครับคือให้เขาพิจารณาเลยครับว่าผมมีโอกาสได้ไหมครับ มาเนี่ยคือ บางที่นี่ยื่นไปนี่คือนานนะครับกว่าจะได้ครับแล้วก็แบบ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้หรือไม่ได้เพราะว่า เขาคือเราไม่ได้ถามเขาว่าเฮ้ยเรามีโอกาสได้ไหมเออถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้วุฒิคือพวกทรัพย์สินเราเนี่ยมันมันไม่ผ่านเกณฑ์อยู่ในไม่อยู่ในเกณฑ์เขาไม่ต้องไปเสียเวลาครับ คือว่ามันจะแช่อยู่อย่างนั้นนะฮะ คือเราให้เขาดูเลยว่าผมมีโอกาสได้ไหม อ่าโอเค แล้วเขาก็แล้วแต่เราต้องมั่นใจนะครับว่า หนึ่งเราไม่มีประวัติประวัติอาชญากรรมพวกอะไรเนี่ยครับคือตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับถ้าใครเคยมีก็คือ ยากครับผมบอกเลยยากมากครับผม โอเคครับพอเรายื่นยื่นให้นายไปนะครับอ่าโอเคให้ถามเขาเลยว่าผมมีโอกาสได้ไหมครับให้เขาพิจารณาเอกสารของเราก่อนนะครับว่าผมมีโอกาสได้ไหมครับ โอเคถามเขาแบบสุภาพนะครับว่าโอเคถ้าเขามีเรามีโอกาสได้ เขาก็จะ ขอบัตรประชาชนเรานะครับ ขอบัตรประชาชนเราแล้วก็เขาก็จะพิมพ์ ใบ พิมพ์หนังสือฮะจะพิมพ์หนังสือ เพื่อ ส่งตัวเราเนี่ย ไปตรวจ ประวัตินะครับไปตรวจประวัติ โอเคเขาก็จะ เอาเขาจะพิมพ์เสร็จเขาจะส่งให้เรา แต่เอกสารนั้นแล้วก็บางที่เขาก็คือเราเอากลับมาก่อนนะครับเราแค่ ที่ผมบอกไปเอาไปให้เขาดูคือจะถามเขาเลยว่าผมมีเรามีโอกาสที่จะได้ใบปสามไหม อ่าเราถึงจะดำเนินการต่อครับถ้าเราไม่มี ก็คือจบเลยครับจบตรงนั้นเลยครับแล้วก็ผมก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ บางที่เนาะมันก็อาจจะยากยากจริงๆครับผมเข้าใจครับ ก็ถ้าเรามีเพื่อนมีฝูงหรือว่ามีญาติอะไรเงี้ยเราก็ถามถามดู อำเภออื่นเนาะจริงๆมันก็ใช้กฎหมายเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอยู่ที่ดุลพินิจของนายเนาะ ก็ย้ายไปเลยครับแค่หกเดือนเองครับแป๊บเดียวครับ ย้ายไปอยู่เอออะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปพูดคุย ฝั่งโน้นเอาเนาะ เออจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผมนี่คือ ถ้านายไม่ให้ก็ตื้อยังไงก็ก็ยากครับผมก็แล้วแต่ดุลพินิจของของของนายเขาเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะ บังคับเขาได้ โอเคครับมาถึง หนังสือเขาก็จะส่งหนังสือเราหนังสือ เรียนผู้กำกับ นี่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 อำเภอจังหวัดอะไรเงี้ยคือคือนาย อย่างเงี้ย คือลบคือให้เราส่งตัวเราเนี่ยไปตรวจ ไปตรวจไปตรวจประวัตินะครับคือเขาใช้ประโยคคำขอร้องขอให้คือเขาส่งหนังสือไปให้เราไปตรวจนั่นแหละครับ แล้วเราก็เอาหนังสือนั้นไปเลยพร้อมที่เอกสารโฉนดที่ดินอะไรเนี่ยครับสำเนาอะไรเนี่ยเราเอากลับมาด้วยก่อนเลยครับเอากลับมาก่อนเนาะ แล้วเราก็ไปตรวจ ไปตรวจเลยนะครับถ้า โดยหลักทั่วไปแล้ว ไม่เกินสิบห้าวันนะครับ การตรวจเนี่ยคือ ต่างจังหวัดนะครับคือเขาต้องไปคือเขาส่งแล้วเขาไปตรวจที่ทางกรุงเทพเขาจะเป็นคนเช็คประวัติเรานะฮะคือนี่ผมสอบถามทาง ดาบที่เขาดูแล เรื่องพวกคดีพวกสอบสวนเนี่ยครับที่ส่งส่งส่งผมไป ส่งประวัติผมไปตรวจนะครับที่เขายื่นเรื่องไปนะ โอเคทางสำนักงานตำรวจเขาก็จะ พิจารณาเรานะครับที่ซึ่งที่อยู่กรุงเทพครับผมใช้เวลาไม่เกินสิบห้าวันนะครับ ถ้าบุคคลที่ไม่มีไม่มีคดีเลยนะครับไม่มีคือแบบ เร็วสุดนี่ไม่ถึงสิบวันก็มีนะครับอ่าโอเคครับอย่างอย่างเช่นผมนี่ก็คือ ผมใช้เวลาในการตรวจนะครับ สิบวันครับ รวมเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับสิบวันนะครับก็คือถ้าไม่รวมก็คือประมาณเจ็ดแปดวันครับก็คือได้เลยครับ เจ็ดแปดวันได้เลยคือแล้วทาง ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ พอเราไปตรวจลายนิ้วมือแล้วเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเสียค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทครับ เสียค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วเราก็ได้ใบเสร็จนั้นมาแล้วก็ฝาก เบอร์โทรอ่า ฝากเบอร์โทรให้เจ้าหน้าที่แล้วเขาจะโทรจะโทรหาเราเองครับอืมแต่ถ้าใครไม่ ใครไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็ ขอเบอร์ดาบไว้เลยครับขอเบอร์เจ้าหน้าที่ไว้เลยครับว่าแล้วเราก็จะโทร จะโทรโทรหาโทรเช็คเขาก็ได้ครับอ่าไม่ไม่เขาคงไม่ว่าอะไรครับเรารบกวนเขาเขาคุยกับเขาดีๆแต่แต่ของผมเนี่ยคือเดี๋ยวเขาจะโทรมาครับผมก็เลยอ่ามันอยู่ใกล้ๆสภ.ด้วยก็เราก็ไม่มีปัญหาอะไรครับขับไปถามแป๊บเดียวครับ ผมไม่ได้เร่งรีบอะไรอ่ะแต่ โอเคครับ อ่าพอเรา ส่งเรื่องเนาะตรวจประวัติเสร็จ แล้วก็ทางของผมเจ้าหน้าที่เขาโทรมาเขาโทรมาบอกเลยนะครับ ของผมได้ประมาณสิบวันนะครับอ่า แล้วเขาโทรมาบอกว่าอ่าโอเคของเราได้แล้วนะอะไรเงี้ยแล้วเขาจะส่งไปที่ อำเภอครับอ่า เขาจะบอกบอกว่าโอเคเราผ่านโอเคเราก็จะส่งหนังสือนะหนังสือที่ตรวจประวัตินะครับ ว่าเราผ่านเนี่ยไปส่งที่ไปที่นายไปที่ อำเภอเลยนะครับแล้วเราก็ นั่นแหละครับ เราก็เอาเอกสารเนี่ยละเนี่ยละถึงขั้นตอนที่เราจะขอแล้วนะครับ เราเอาเอกสารตัวเดิมนั่นแหละครับที่เราไปถามเขาตอนแรกครับ ไปยื่นเรื่องนะครับไปหาปลัดนั่นแหละครับไปยื่นเรื่อง ถามว่า เคคือผม เจ้าหน้าที่ทางสภ.เขาโทรมาบอกผมว่า คือประวัติผมผ่านแล้วอะไรเงี้ยคือผมมายื่นเรื่องครับอะไรเงี้ย ก็โอเคเขาก็จะค้นนะครับเพราะเอกสารมันเยอะนะครับคนขอคนขอใบปสามนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับบางบางพื้นที่ครับของผมนี่เยอะเลยนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย เขาก็จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ แล้วก็ ส่งมาที่เนี่ยฮะแล้วก็มันจะมากองกันอยู่ครับเราก็โอเคเขาก็ค้นค้นเปิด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 แล้วก็โอเคเราชื่ออะไรก็บอกเขาครับ อ่า พอแล้วปลัดเขาจะแนะนำเองนะครับ เนี่ยครับขั้นตอนนี้ฮะ ถ้าเขาจะเอาหนังสือรับรองจากผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะบอกให้เราว่าให้เราไปเอามาเลยนะครับ แต่ส่วน แต่ทุกวันเนี้ยผมว่าส่วนมากนะของต่างจังหวัดอ่ะ เขาเอาผู้ใหญ่บ้านไปเลยนะครับ <laughs> นี่แหละครับจุดนี้แหละครับ ที่เราก็บาง เข้าใจเนาะบางคนผมอย่างผมอยู่ในเมืองเนี่ยแทบจะไม่เคยคุยกับผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ บางครั้งเราย้ายไปอยู่กับ เมียกับลูกเนาะเรายังไม่รู้จักเลยผู้ใหญ่บ้านคือใครนะครับแต่เราก็ต้องไปคุยเขาดีๆเนาะเราก็ เราจะทำไงให้เขาเชื่อใจให้เราไปรับรองได้เนาะเขาบอกเราก็ต้องบอกว่าถ้าไปคุยกับเขานะครับเขาผู้ใหญ่ที่เราไม่แทบจะไม่รู้จัก แต่แถวแถวบ้านนอกเลยเนี่ยอาจจะรู้จักทั่วถึงเนาะผู้ใหญ่บ้านก็จะรู้แหละว่าใครเป็นลูกใครอะไรเงี้ยทำงานอะไรเนี่ยก็ก็ดีดีดีอีกแบบหนึ่งครับ โอเคผมก็ไปคุยกับผู้ใหญ่ผมก็แทบจะไม่เคยได้คุยกับแกเนาะแต่ผมก็บอกว่าโอเค ผมตรวจประวัติผ่านหมดครับอะไรเงี้ยผมรบกวนอะไรเงี้ยคือก่อนที่ ก่อนที่ผู้ใหญ่จะเซ็นก็ตรวจดูประวัติผมได้ครับแล้วก็เราก็เอาโฉนดเอาอะไรเนี่ยให้เขาดูผมมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีทรัพย์สินประมาณนี้หนึ่งสองสามอะไรเงี้ยเอาให้เขาดู เขาดูแล้วเขาก็เออเขาก็คือเพิ่มความน่าเชื่อถือครับให้เขาไปเนาะอ่าถ้าเขาคุยง่ายก็ ก็เราก็มีเล็กๆน้อยๆครับผม ค่ากาแฟค่าอะไรก็ให้แกเป็นน้ำใจครับไม่ได้ไม่ได้ถือว่าติดสินบนก็คือว่าเราก็ เป็นเป็นน้ำใจเนาะเออเราจะไม่พูดถึงตรงนั้นอืม โอเคก็ เขาก็เราก็นัดเลยนะครับนัดวันเลยของผมนี่คือพอปลัด ให้มา พาผู้ใหญ่บ้านไปด้วยครับผมเพื่อที่จะไปเซ็นรับรอง ความประพฤติของเรานะครับ เหมือน เมื่อวานอ่าสมมติว่าเมื่อวานเนี้ยก็คือปลัดปลัดเขา ให้เราเอาผู้ใหญ่บ้านไปด้วยเนาะก็คือวันนี้ผมก็คือนัดแกแล้วก็คือไปเลยครับ อ่าโอเคผู้ใหญ่บ้านก็ก็ไปนะครับก็ดีโชคดีของผมอ่ะ แกก็ไปอ่าพอเราไปนี่แหละครับ เราต้อง พอไปนั่งเขาจะไปนั่งคู่กันนะฮะโอเคเราก็บัตรประชาชนเราผู้ใหญ่บ้านก็บัตรประชาชนผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็มีหนังสือ ของผม ก็คือมีมี มีหนังสือครับ หนึ่งใบของผู้ใหญ่บ้านก็หนึ่งใบฮะ ก็คือเขาก็จะกรอกว่าโอเค เหมือนใบยื่นคำร้องอะฮะของเราเนี่ยใบยื่นคำร้องแต่ของผู้ใหญ่บ้านนี่คือหนังสือรับรองตัวของเราเองนะครับ คือมันจะมีข้อมูลของเราในในในของผู้ใหญ่ด้วยอ่าแล้วของเราก็คือใบยื่นคำร้องเนี่ยผมผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นใบปหนึ่งนะครับ การใบยื่นคำร้องนะฮะตัวนี้คือผมผมโทษทีครับผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ครับผมไม่ทันได้สังเกต อ่าน่าจะเป็นใบปหนึ่งคือใบยื่นคำร้องเพื่อที่จะทำใบปสามนะครับอ่าผู้ใหญ่บ้านเขาก็ทางปลัดเขาก็จะสอบสอบประวัติเรานะฮะ สอบประวัติอ่าเราก็บอกบอกผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่แรกนะฮะว่าเราจะทำงานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นัดกันไปอะฮะแล้วผู้ใหญ่บ้านเขาก็ โอเค ผู้ใหญ่บ้านส่วนมากเขาจะไป เข้าออกอำเภอบ่อยแล้วเนาะแทบจะรู้จักปลัดแล้วมั้งครับ <laughs> ก็ตรงนี้ก็คือถ้าเขาไม่เรื่องมากอะไรเขาก็ แค่สอบถามข้อมูลเบื้องต้นครับ โอเคครับโทษทีครับ นั่นแหละผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะปลัดเขาก็จะสอบถามเบื้องต้นไปเราก็นั่งกรอกไปครับอะไรที่เราไม่เข้าใจเขาก็บอกให้ถามอ่า อย่างผมเนาะผมซื้อ ผมจะซื้อ อาวุธปืนก็คือปืนลูกกรดเนาะ อ่า ปืน ซี แซด อ่ะที่ขวัญใจทุกคนหลายคนเนาะเป็นปืนยอดนิยมเราก็เลยระบุเลยเลยครับว่า ปืนยาว ปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกกรดนะครับ ขนาดจุดสองสองอ่า ปืนยาวเดี่ยวขนาดลูกกรดขนาดจุดสองสองนะครับ ตัวนี้คือระบุไว้ว่าเรา เรานำมาใช้เพื่ออะไรเรามันก็จะมีให้ใช้เพื่อปกป้องทรัพย์สินเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างก็ใส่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  แล้วเขาก็จะรวมเลยครับว่าจำนวนมูลค่าของทรัพย์สินของเรามีค่าเท่าเท่ากับเท่าไหร่มันจะมีข้อมูลในใบคำร้องนั้นหมดเลยนะครับอ่าตั้งแต่ชื่อชื่อที่อยู่อะไรก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะชื่อที่อยู่อ่าอาวุธปืนที่เราจะต้องจะนำใบปสามไปซื้ออ่า แล้วก็กระสุน กระสุนนี่ก็คือแล้วแต่นะครับแล้วแต่อำเภอไหนจะให้ครับของผมให้ห้าสิบลูกครับ ให้ห้าสิบลูก ก็ปืนลูกกรดเนาะก็คือก็ไม่ได้แย้งอะไรกับนายก็ ก็แล้วแต่ครับเราก็พกไปครับ หรือห้าสิบก็เยอะแยะครับ อืม ในทางทฤษฎีนะครับเยอะแต่ปฏิบัติก็น้อยนิดนึง <laughs> ก็ฮะหลังจากที่เรา ยื่นคำร้องไปแล้วนะครับ อ่าพอเรายื่นคำร้องเสร็จก็คือเป็น เป็นที่สิ้นสุดนะครับ เรายื่นคำร้องเสร็จก็คือเราก็รอตอนนี้เรารอแล้วนะครับ ถามว่าเรามีโอกาสได้ไหมครับ ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเซ็นสองก็คือเราถามเขาตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยเรามีโอกาสได้ไหม สามก็คือยิ่งสำคัญเลยครับประวัติเรา ไม่ไม่เคยก่อคดีนะครับเนี่ย ผมคิดว่า น่าจะได้แน่นอนครับ โอเคครับ หลังจากยื่นเสร็จนะครับ ของผมเจ็ดวันครับเจ็ดวันได้เลยนะครับ อาทิตย์ผมไปยื่นวัน ประมาณวันพุธครับวันพฤหัสวันพฤหัสหน้านี่ผมได้เลยนะครับถ้าไม่รวมเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณเจ็ดวันแปดวันนะครับเต็มที่ครับ แล้วก็ทาง ทางปลัดเขาก็ จะให้เบอร์โทรเรามาเนาะเราก็จะให้เขาโทรหาก็ มันก็เกรงใจเขาเนาะเราก็อาศัยเขาอืม ผมก็เลยโทรไปถามก็ได้แล้วครับอ่าโอเคเขาบอกว่าได้แล้ว พอได้นะครับ โอเคก็รู้สึกดีใจอยู่ ก็หลังจากนั้นพอเราได้ใบปสามนะครับ ปลัดเขาบอกว่าได้แล้วโอเคเราก็ไปรับได้เลยครับเสีย ตัวนี้คือจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ก็คือค่า ค่าใบปสามก็คือห้าบาทนะครับ ค่าใบฮะ ค่าใบอนุญาตให้ซื้อปืนก็คือห้าบาทครับส่วนกระสุนหนึ่งบาทครับรวมแล้วหกบาทครับ <laughs> ของผมหกบาทนะครับทั้งหมด ก็จะมีพอเราได้ใบปสามมานะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะใบปสามผมอะ ตัวนี้เป็นตัวก๊อปปี้เนาะอะไรเงี้ยตัวถ่ายเอกสาร มันจะมีอยู่สามตอนนะครับ ใบอนุญาตเนี่ยฮะใบปสามเนี่ยมันจะมีอยู่สามท่อนนะครับ สามท่อน ของผมคือผมไปดูปืนก่อนเนาะไปดูปืนแล้วก็เรายังไม่ได้มีใบอนุญาตหรอกใบปสามเนี่ยแต่คือเข้าไปดูก่อนเลยครับ แล้วก็จองจองไว้อันนี้ฮะอืม จองไว้แล้วก็ จ่ายเงินมัดจำอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเราอยู่ไกลเนาะมันเป็นช่วง ไม่รู้ตามหลักเขาส่งได้ไหมแต่ว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะเขาก็เลยเห็นใจว่าเฮ้ย เราขึ้นลงกรุงเทพอย่างเงี้ยมันก็ลำบากเนาะ เพราะว่าบ้านผมก็อยู่บุรีรัมย์นะครับ อยู่ในอำเภอเมืองเขาก็ ให้เรามัดจำได้ครับเดี๋ยวเขาก็เสียค่าส่งก็ ห้าร้อยบาทเนาะ ก็เหมือนเรานะครับเติมน้ำมันไปก็เป็นพันแล้วครับก็ห้าร้อยบาทก็คุ้มอยู่แค่ค่าส่งโอเคผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแต่เราปืนนี่ก็คือ เราไปเลือกแล้วครับแล้วก็มีใบมี มีเลขกทอะไรเงี้ยมีมีหมดแล้วครับ serial number ของของตัวปืนครับผมแล้วเขาก็จะระบุในใบเสร็จนั่นเลยอะไรเงี้ย นี่โอเคครับ จะมีโอเคครับมาถึงใบปสามเนาะมันจะมีสามท่อนอ่าพอเราได้แล้วสามท่อนก็คือหนึ่งก็คือเหมือนต้นขั้วครับท่อนที่หนึ่งก็คือจะอยู่ที่อำเภอนะครับ อ่าไปอยู่ที่อำเภอ อยู่ที่อำเภอท่อนที่สองท่อนที่สามเนี่ยเราส่งไปให้ทางร้านครับ ส่งไปให้ทางร้านแล้วก็ทางร้านเขาก็จะ พอได้ใบปสามมาเนาะ เขาทางร้านเขาได้รับเขาได้รับเสร็จเขาก็ จะเป็นเหมือน แล้วเขาก็จะส่งปืนมาฮะส่งปืนมา เนี่ย เขาเขาจะพิมพ์ข้างหลังเลยนะฮะ พอแล้วเขาเอาใบนี่คือใบป ปสามท่อนสองครับท่อนสองท่อนสองกับท่อนสามที่ผมส่งให้แต่นี่คือเป็นท่อนตอนที่สองครับเขาจะจะมีเลขนะนี่ฮะยี่ห้อ ปืนตึ๊ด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 กทครับผมเลขทะเบียน กันแล้วก็เป็น serial number ฮะของปืนนะฮะ serial number ของปืน แล้วก็จะมีชื่อเอ้ยเขาได้ขายให้ เนี่ยเขาเขาได้ขายให้กับ ชื่อคนนี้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 เนี่ยผู้ขายปืนเขาก็เซ็นรับเรียบร้อยในวันที่นี้อะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็ จะแนบใบนี้แหละครับ ถ่ายเอกสารมาแล้วเขาก็แนบ นี่คือคือนี่ก็คือเรียกเป็นว่าใบคุมปืนนะครับเป็นใบแทนนะครับ ใบแทนที่เป็นใบปอแทบจะเป็นใบปสี่ฮะใบแทน ใบคุมปืนระหว่างที่ส่งมานะฮะนี่ฮะตัวนี้แหละฮะ ถ้าคนไปรับเองก็จะได้ใบนี้เหมือนกันนะครับ ส่งมาเพื่อตำรวจเขาขอเรียกเขาขอคนก็นี่ครับผมใบได้ใบใบนี้มาเนาะเป็นใบคุมปืน ผมจะนำกลับไปที่ท้องถิ่นที่บ้านผมคือเพื่อที่จะ รอคู่มือปืนที่จะไป ขึ้นเป็นใบปสี่เนาะอะไรเงี้ยก็คือแค่เราซื้อกลับมาเขายืนยันครับก็โอเคครับก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเนาะ ก็ช่วยได้โอเค ส่วนท่อนสามตอนที่สามเนาะใบปสามคือทางร้านเนี่ย เขาจะส่งที่ไปที่กรมการปกครองครับที่วังชยาของกรุงเทพเนาะ เออเพื่อที่จะไปทำใบเป็นคู่มือปืนนะครับ เนี่ย ก็ ไม่นานนะครับรอก็รอประมาณสัก สิบห้าวันนะครับสิบห้าวันเขาก็จะส่งมาให้ครับ ของผมสิบห้าวันเนาะส่งมาให้ ทาง เนี่ยฮะ ถ้าบางคนเขากลัวว่าเฮ้ยคู่มือเขาจะส่งมา ส่งมาไม่ถึงเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเช็คได้นะครับเนี่ยมันมีอยู่สองทางครับเนี่ยฮะ สำนักงานสำนักงานสอบสวนและนิติการวังชัยยานะครับ เนี่ยฮะที่กรุงเทพมหานครครับเขาจะส่งมาเลยนะครับว่า เนี่ย นายทะเบียนท้องที่กรุงเทพนะฮะได้ออกใบคู่มือประจำปืนของท่านแล้วตั้งแต่วันที่นี่ครับติ๊ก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  เขาส่งมาให้เราก่อนเลยนะครับตัวนี้คือส่งมาก่อนที่ทางร้านจะส่งใบคู่มือปืนให้ผมด้วยซ้ำไปนะครับ เนี่ยเขาส่งมายืนยันเลยนะครับ ว่าเขาส่งมาให้เราแล้วนะเออเราก็ถามไปเลยทางร้านเฮ้ยพี่ครับผมเห็นหนังสือเอ้ยเห็น ไอ้ ทาง กรุงสำนักกรุงเทพเนี่ยเขาส่งนายทะเบียนกรุงเทพเนี่ยเขาส่งมาให้ผมแล้วอะไรเงี้ยเป็นใบ ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับเขาก็บอกโอเคถ้าเขากำลังจัดส่งของก็จะบอกเลยนะครับว่าเขาได้แล้วเขากำลังส่งให้เราโอเค พอ ตัวนี้คือแถมเนาะจากใบปสามเนาะก็คือนี่แหละ นี่ฮะเป็นใบ ก็จะ ให้ดูนะครับนี่ก็คือเป็นใบ คู่มือประจำปืนนะครับเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของเราหมดเลยนะครับชนิดอาวุธปืนชนิดขนาดอะไรเงี้ยยี่ห้อแล้วก็ serial number แล้วก็ หมายเลขทะเบียนหมายเลขกทนะครับเนี่ยหนังสือที่ก็ส่งมาจาก กรุงเทพครับทะเบียนกรุงเทพ นี่ฮะส่วนนี้คือ ที่เขาส่งเป็นคู่มือปืนนะครับ นี่คล้ายๆแล้วครับใบปสาม ประมาณนี้ครับ เขาจะส่งมาให้เรานะครับ นี่แหละครับ พอเราได้ใบนี้แหละครับ ตามหลักแล้วเขาบอกว่า ใบคู่มือนี้ใช้ได้เพียงนำอาวุธปืนไป แจ้งและขอรับใบอนุญาตประจำปืนต่อนายทะเบียนภายในสิบห้าวันนะครับ แต่ก็ ผมถามไปทางร้านนะเขาบอกว่าบางคนก็หกเดือนก็มีครับ ก็คือน่าจะอนุโลมกันได้เนาะถ้าทาง บ้านเราก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ก็โอเคเนาะก็ดีสำหรับเราแหละบางครั้งคนก็ไม่ว่างเนาะจะมา ไอ้ทำใบป สี่ก็ลำบากบางครั้งก็ติดโน่นติดนี่ยิ่งช่วงนี้มีโควิดด้วยเนาะ โอเคครับนี่ฮะพอเราได้ใบคู่มือประจำปืนเนี่ยครับ นี่แล้วเราก็ นำปืนนะครับที่ทางร้านนะครับส่งมาให้เรา อืม เออผมลัดขั้นตอนไป ก็ ตอนที่ได้รับแล้วเราก็ส่งไปให้เขาเขาก็ส่งปืนมาให้เรานะครับแล้วก็จ่ายจ่ายส่วนที่เหลือแล้วเขาก็ส่งมาให้เราครับผมแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็รอนี่แหละฮะใบคู่มือประจำปืนนะครับ นี่ฮะ พอเราได้ใบคู่มือประจำปืนแล้วครับ เราก็นำใบเนี้ย กับปืนนะครับ ไป ที่อำเภอครับเพื่อที่จะขอออกใบป สี่นะครับ โอเคครับก็ นี่นะฮะ ก็ไม่นานนะครับวันนี้ ผมก็ยังไม่ได้ไปขึ้นนะครับแต่วันนี้แหละผมจะเอาไปขึ้นเป็นใบป สี่นะครับผมก็ไม่ได้มีเวลา ก็เพิ่งกลับมาจากทำงานด้วยอะไรครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็จะพูด วกวน <laughs> พูด วนไปวนมาครับก็พยายามให้พี่ๆก็น้องๆที่อยากได้ก็ เข้าใจนะครับคือพูดแบบบ้านๆนะครับผมเป็นคลิปที่ อะไรที่ผมเจอมาผมก็มาถ่ายทอดบอกนะครับเออเผื่อเป็นแนวทางครับสำหรับคนที่ อยากมี อุปกรณ์ไว้เฝ้าบ้านเนาะอะไรเงี้ยก็โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับผมกับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ต้องกราบ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ